One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับผมเอกครับจากเพจเอกขายที่นะครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ดินแปลงคลองหนึ่งนะครับองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับก็เป็นแปลงผ่อนได้นะครับใครที่กำลังมองหาที่ดินประมาณสักครึ่งไร่กว่าๆนะครับและผ่อนได้นะครับผ่อนได้ระยะยาวห้าปีผมพามาดูแปลงนี้เลยนะครับก็เป็นแปลงที่อยู่ใกล้ๆกับวัดคลองหนึ่งนะครับเดินทางนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับก็จากกรุงเทพมาประมาณแค่ชั่วโมงนึงก็ถึงแล้วนะครับก็แปลงนี้อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพระสมเด็จนะครับมสวครับแล้วก็เดินทางมานิดเดียวเลยตลาดองครักษ์มาก็ถึงแล้วนะครับผมพามาดูแปลงที่ดินนะครับก็เบื้องต้นนะครับแปลงที่ดินของเราแปลงนี้นะครับก็ เป็นแปลงที่พัฒนา เรื่อยๆนะครับเพราะว่าวันนี้เราลงในส่วนของไฟฟ้าให้ลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับก็ไฟฟ้าหลักนะครับไฟฟ้าหลักเข้ามาแล้วนะครับนี่เป็นไฟฟ้าแรงสูงนะครับสามเฟสยาวเข้าไปจนถึงกลางแปลงนะครับแล้วก็แรงต่ำมาอีกครึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่เลยครับถนนก็เป็นถนนใหญ่ๆแบบนี้นะครับถนนแปลงนี้กว้างสิบเมตรนะครับเราให้ถนนใหญ่ๆกว้างๆเพื่อที่ลูกค้าจะได้เดินออกเข้าแบบสะดวกสบายนะครับและที่สำคัญความสวยของแปลงไม่ใช่แค่ไฟฟ้าประปาถนนใหญ่แบบนี้นะครับนี่นะครับบดอัดไว้อย่างดีแปลงที่ดินแปลงนี้ก็สวยนะครับผมพามาดูครับนี่นะครับหน้ากว้างสามสิบห้าเมตรนะครับลึกยี่สิบห้าหมายความว่าแปลงนี้หน้ากว้างติดถนนจะเยอะมากเลยนะครับเยอะขนาดไหนเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนี่นะครับจากเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับต้นใหญ่นี้นะครับจากเสาไฟฟ้าที่มีต้นไม้ต้นนี้นะครับนี่คือความกว้างของแปลงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นแปลงนะครับเป็นแปลงดินที่ปรับถมไว้แล้วนะครับถมไว้ประมาณหนึ่งเมตรแล้วนะครับนี่นะครับ ยาวจนไปถึงไฟฟ้าต้นนี้นะครับนี่คือระยะกว้างของเขานะครับหน้ากว้างสามสิบห้าเมตรหมายความว่า ติดถนนยาวแบบนี้สามสิบห้าเมตรแล้วก็ลึกลงไปด้านหลังก็จะมีลำรางน้ำนะครับอีกยี่สิบลึกไปด้านหลังยี่สิบห้าเมตร นี่นะครับก็สามารถปลูกบ้านได้ครึ่งนึงครับอีกครึ่งนึงจัดสวนได้นะครับหน้ากว้างแบบนี้นะครับหรือท่านใดที่มากันสองคนก็อยากจะแบ่งคนละครึ่งก็ได้นะครับ นี่นะครับก็สามารถแบ่งครึ่งกันได้นะครับเพราะว่าหน้ากว้างติดถนนเยอะมากแบบนี้สามารถเข้าออกได้แบบสะดวกสบายนี่นะครับก็พามาดูใกล้ๆนะครับนี่แล้วก็เป็นแปลงที่ดินที่เราปรับถมไว้ให้แล้วนะครับวันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษลูกค้าดาวต่ำนะครับดาวเพียงแค่ หนึ่งแสน บาทนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินขนาดสองร้อยยี่สิบสองตารางวาถมแล้วแบบนี้นะครับนี่นะครับไฟฟ้าพร้อมแหล่งชุมชนนะครับเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับก็เริ่มเข้ากันมาแล้วนะครับถนนนี่นะครับเราก็ทำเพิ่มขึ้นมาให้อีกนะครับความสูงอีกสิบเซนจากพื้นดินนะครับก็ทำให้เข้าออกสบายนะครับเพราะว่าระดับระดับเดียวจากถนนหลักเข้ามาเลยที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นคลองหนึ่งนะครับเป็นคลองหนึ่งองครักษ์แล้วนะครับนี่นะครับขับเข้ามาดูในแปลงนะครับ นี่นะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนสาธารณะนะครับยาวไปนู่นนะครับนู่นถึงท้ายแปลงครับทั้งหมดพื้นที่ของถนนนะครับยาวขนาดนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เมตร ยาวไปจนสุดท้ายแปลงตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่กันแล้วนะครับบางท่านก็จัดสวนบางท่านก็ลงบ้านไปแล้วนี่นะครับบางท่านก็โอนไปเสร็จแล้วสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับไฟฟ้าก็เดินให้แล้วนะครับนี่นะครับอ่าก็ถนนก็ให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็เป็นแปลงหนึ่งเป็นแปลงดีคุณภาพอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ อยู่ในเขตพื้นที่ขององครักษ์ใครสนใจอยากจะเข้ามาดูโครงการก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับแปลงที่ว่างอยู่ตอนนี้มีหกแปลงเท่านั้นนะครับเป็นแปลงขนาดสองร้อยยี่สิบตารางวา หกแปลงถมดินไว้เสร็จหมดแล้วนะครับมีลำรางด้านหลังใครที่ชอบปลูกต้นไม้ขุดสระน้ำนะครับแวะมาดูที่นี่ได้นะครับเพราะว่าที่นี่ติดพื้นที่คลองก็จะมีน้ำใช้อยู่ตลอดทั้งปีแล้วที่สำคัญนะครับตรงนี้ใกล้กับทางขึ้นทางด่วนทางขึ้นลงนะครับทางด่วนนะครับมา ขององครักษ์นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษจริงๆครับเราอยากให้ท่านเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ดาวน์ หนึ่งแสน บาทท่านก็เป็นเจ้าของที่ดินขนาดสองร้อยยี่สิบสองตารางวาแล้วครับนี่นะครับหน้ากว้างสวยๆแบบนี้อย่าลืมนะครับรีบเข้ามาดูกันครับดินปรับถมไม่เสร็จพร้อมเรียบร้อยพร้อมใช้เลยครับวันนี้นะครับโทรหาเอกด่วนได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับหรือจะดูจากเพจเอกขายที่ก็ได้นะครับวันนี้นะครับรีบเข้ามาดูพื้นที่กันหกแปลงสุดท้ายใครจะได้เป็นเจ้าของรีบด่วนนะครับสวัสดีครับ